Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย ปตทสานพลังสู่ความยั่งยืน Mercedes-Benz Mazda
ครับวันนี้นะครับ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับในงาน Motor Expo เราก็มีการเปิดตัวรถทั้งสิ้น สี่ รุ่นด้วยกันนะครับภายใต้คอนเซปต์ Carbon Edition นะครับซึ่งมีให้เลือกทั้ง สี่ รุ่นก็คือ Mazda สอง นะครับ Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม และก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับโดยเป็นคอนเซปต์ของการตกแต่งตกแต่งรถพิเศษทั้งภายนอกและภายในนะครับให้ดูสปอร์ตขึ้นเลือกใช้การใช้สีพิเศษนะครับที่พัฒนาจากผู้ออกแบบ Mazda แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าราคาปรับเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทั้ง สี่ รุ่นภายใต้คอนเซปต์ Carbon Edition เนี่ยยังคงไว้ซึ่ง Skyactiv Technology นะครับและมาพร้อมกับระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะนะครับหรือว่า G-Vectoring Control นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของ Mazda นะครับในการที่จะนำเสนอการขับขี่แบบสนุกสนานเร้าใจนะครับกับช่วงล่างที่เราได้รับการชื่นชมและก็นิยมเป็นอย่างมากนะครับทั้ง สี่ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะครับ Mazda Ultimate Service นะครับเป็นแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะทาง ห้า ปีนะครับซึ่งฟรีทุกอย่างนะครับทั้งค่าแรงค่าอะไหล่และก็ของเหลวนะครับพร้อมกับการขยายเวลารับประกันคุณภาพเป็น ห้า ปี เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อในงาน Motor Expo เนี่ยจะได้มาพร้อมกับตัว Mazda Ultimate Service นะครับสามารถเลิกกังวลได้กับค่าบำรุงรักษาทั้ง ห้า ปีนะครับหรือว่าพูดง่ายๆได้ได้ว่าแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวสามารถที่จะออกรถได้เลย และไม่มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษานะครับของรถ Mazda ที่ออกในงาน Motor Expo นะครับแล้วก็เรายังมีตัว Mazda Premium Insurance นะครับเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งของ Mazda นะครับก็เป็นแคมเปญข้อเสนอพิเศษในงาน Motor Expo นะครับแล้วก็กับรถรุ่นใหม่ทั้ง สี่ รุ่นนะครับกับ Carbon Edition นะครับ
พี่ดอมครับ อี คิว เอส ในงานนี้แหมมาแรงจริงๆ ความน่าสนใจของ อี คิว เอส มีอะไรบ้างครับพี่
จริงๆ เรียกว่าเป็นความภูมิใจดีกว่า เพราะว่า อี คิว เอส ห้าร้อย ตัวนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า อย่าเรียกว่ารถยนต์ไฟฟ้าต้องเป็นรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ที่ประกอบขึ้นในประเทศไทย
ครับ
นะครับ เป็นรุ่นแรก คราวที่แล้วมอเตอร์เดียวขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับ
คราวนี้มอเตอร์คู่เป็นขับเคลื่อน
มอเตอร์คู่
สี่ล้อนะครับ นั่นหมายความว่า
อืม
performance ของเขาเนี่ยอยู่ระดับ performance car เลย คือ
อืม
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้ต่ำกว่า
อืม
ห้า วิคือประมาณ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด วิ
ครับ
ซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ แต่ ระยะทางในการวิ่งเนี่ยก็ยังวิ่งได้อยู่ในเลเวลที่เรียกประมาณ
อืม
เจ็ดร้อย กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อืม ครับ
นะครับรถเนี่ยมันเป็นไซส์ที่เหมาะที่คุณจะขับเองด้วย
อืม
แต่พอมาในเมืองไทยเนี่ยเราก็เชื่อว่าผู้บริหารหลายคนเนี่ยก็จะมองว่ามันก็มีวันที่ฉันอยากจะขับเองแหละ แต่หมายความว่าวันที่ฉันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันควรจะต้องนั้นยังไง
อืม อืม
ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยก็เลยใส่ตัว Rear Seat Entertainment ที่เป็นตัว
อืม
Entertainment พร้อมหูฟังอะไรเรียบร้อยเอาไว้ให้เผื่อไว้ด้วย
ครับ อืม
โดยนำเสนอที่ราคา เจ็ดล้านเก้าแสนบาท
อืม
เรื่องของเรื่องเลยที่เรามาอยู่ในในมุมเหมือนเขาวงกตตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่เราจัดแสดงรถที่เป็นรถ
ครับ
Plug-in Hybrid นะครับแล้วก็รถไฟฟ้า
ครับ
นั่นหมายความว่าน้องใหม่ของเราเลยก็คือเจ้า ซี สามห้าศูนย์ อี
อืม
นะครับซึ่งเป็นรถ C-Class โมเดลใหม่นะครับ
ครับ
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น generation ที่ สี่ แล้วของแบตเตอรี่
อืม
นั่นหมายความว่าต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งชาร์จด้วยระบบ ดี ซี ได้ด้วยเนี่ยเขาสามารถไปได้ไกลถึง
ครับ
ร้อย กิโล
อืม
มากกว่านั้นนะครับ
ครับและนั่นก็คือข้อมูลดีๆนะฮะของรถรุ่นที่น่าสนใจของทาง Mercedes-Benz นะฮะต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ดอมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับต้นขอบคุณครับ
พี่โนครับ ปีนี้ Porsche ในงานอีเวนต์ปลายปีอย่างนี้นะ Motor Expo
อือฮึ
ผมเห็นตัว Cayenne น่าสนใจมาก
ถ้าพูดถึง Cayenne เนี่ย โอ้โหคันด้านข้างนี่เลย
ครับ
Cayenne จี ที เอส เป็นเครื่อง สี่จุดแปด วี แปด
อืม อืม
สีเป็นสีเอ่อ Special Color เป็น Carmine Red นอกเหนือจาก จี ที เอส คันนี้เนี่ยเรามีเอ่อ
ครับ
Cayenne Hybrid Coupe
ครับ ครับ
นะครับ คันนี้เนี่ยมามาเพิ่มออปชันพิเศษเป็นไงเป็น Lightweight Package นะครับหลังคาคาร์บอน
ครับ
กระจกข้างคาร์บอน ชุด Body Part ด้านหน้ามีคิ้วคาร์บอน สังเกตแบบโลโก้ท้ายก็สั่งทำสีเดียวกับรถ
ครับ Panamera มีอะไรน่าสนใจบ้างครับในปีนี้
Panamera เนี่ยบูธวันนี้เนี่ยเราเอามาทั้ง สาม Body Style เลย
ครับ
ให้ให้ทุกคนที่อยากซื้อ Panamera ได้เห็นเลยว่า
อืม
แบบไหนที่เหมาะกับตัวเอง
ครับ
นะครับบางคันตอนนี้เรามาโชว์หนึ่งคันนะครับ
ครับ
เป็นสี Copper Ruby อ่าเป็นอ่าเป็นสีสีใหม่
Copper Ruby ครับ
และภายในเนี่ยสวยงามมาก
ครับ
ด้านหน้านะครับ
ครับ
ยังมีTaycan
ครับ Taycan อ๋อใช่ครับไฟฟ้า
ที่พลาดไม่ได้เลยรถรถไฟฟ้าเนาะ รถไฟฟ้าเราก็มีทั้งตัวทั้ง สอง Body Style ไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
Saloon แล้วก็ตัว Cross Turismo พลาดไม่ได้อีกข้างหน้ามีรถสปอร์ตนะครับ
ครับ อืม
เจ็ดหนึ่งแปด เราก็เอา Cayman เข้ามา Cayman T
อืม ครับผม
สีน่ารักมากสวยมาก
ครับ
Frozen Berry
ครับ
นะครับเป็นสีใหม่ครั้งแรกในในรุ่น Cayman เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เรือธงเลยก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง
นะฮะเก้าหนึ่ง Carrera S มาในสี Python Green นะ
อืม
จี๊ดจ๊าดมากนะครับ เมื่อกี้ที่อธิบายไปนะจริงๆ
ครับ <laughs> ฮะ
ยังมีอีกไฮไลท์หนึ่งนะ บนเวที
อ่า ใช่ ผมลืมไปครับผม
นะ Cayman จี ทีโฟร์
Cayman
อาร์ เอสซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ
ใช่ ครับ
ก็ถ้ายังมีเวลาเชิญชวนเข้ามาดูนะครับ คันนี้เนี่ย
ใช่
จี ที โฟร์ อาร์ เอส ก็ Porsche เป็น Cayman ไม่เคยมีตัว อาร์ เอส มาก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกที่มีตัว
อืม
อาร์ เอส ซึ่งเครื่อง ห้าร้อย แรงม้านะครับ
อืม
body เป็นแบบ Lightweight นะครับ ซึ่งมาเปิดตัวที่นี่ก็ขอเชิญชวนนะครับ ถ้าใครสนใจ Porsche หรือยังไม่ตัดสินใจว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเนี่ย
อืม
ก็เข้ามาเดินดูก่อนว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเอง
Auto Jam Holiday.